พี่เดคิดอย่างไรครับศาลรัฐธรรมนูญให้ความเห็นวิชาการยุบพรรคแบบเยาะเย้ยถากถางก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะ การเป็นตุลาการเป็นผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินคดีแล้วก็ต้องเงียบๆไม่ใช่มาแหกปากเยาะเย้ยไปเนี่ยนะเนี่ยต้องขอบคุณผมนะที่ยุบพรรคคุณเนี่ย จากเดิมคุณเนี่ยไม่มีตังค์ไม่มีอะไรตอนนี้คุณเป็นไงรวยเป็น20 ล้านเลย นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามีปากไว้ทำไม บางทีมีปากมันก็ต้องใช้มันถูกอะนะไปพูดให้เขาด่า นะพูดให้เขาด่าทำไม ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ นะอยู่ดีๆก็ไปพูดให้เขาด่าเป็นตุลาการก็สูงส่งนะ เราเป็นผู้พิพากษาเนี่ยเราต้องปราศจากอคติต้องเป็นกลางไม่ใช่ตัดสินเสร็จแล้วแบบเป็นไงมาพูดเยาะเย้ยเขานะไอ้พรรคนี้นะ ต้องขอบคุณผมนะ เนี่ยที่ยุบพรรคไปเนี่ย ไม่มีใครเดือดร้อนหรอกวันแรกก็ร้องไห้วันต่อมาก็หัวเราะ2 วันก็ได้เงิน20-30 ล้านนะครับนะแล้วก็อะไรเนี่ยพูดไปก็หัวเราะไปต้องขอบคุณผมนะจากเดิมมันไม่มีสักบาทเนี่ยนะตอนนี้มันมี20-30 ล้านต้องขอบคุณผมมันมีใครเดือดร้อนหรอก เรานะครับเป็นผู้พิพากษา เราไม่ใช่เป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์อย่างผมอย่างเงี้ยมีปากก็พูดแม่งกันไป แต่ถ้าเราเป็นผู้พิพากษาเป็นตุลาการเนี่ยเราก็ต้องไปไงสำรวมเขาเรียกว่าต้องดำรงตนเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมกูเรียนจบแล้วกูถึงไม่เป็นผู้พิพากษาเพราะเพื่อนผมตอนนี้แม่งก็อยู่ศาลฎีกาหมด ก็ไม่รู้จะเป็นทำหาเลยเพราะเราเป็นคนที่ไม่สำรวมไง นะครับนิสัยพี่เดแม่งก็เป็นคนกวนส้นตีนปากหมาปากแจ๋วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เหมาะเป็นผู้พิพากษาเราก็เหมาะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เนี่ยวันๆก็มานั่ง นะไลฟ์สดอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ คือนิสัยพี่เดแม่งเงี้ยตรงไปตรงมาใครชอบก็ชอบไม่ชอบก็ช่างแม่งไม่ใช่ปัญหาของกูปัญหาของมึงเอง นะไม่ชอบก็เป็นไงกดออกไปก็จบแล้วพี่เดนอนคนเดียวเหรอนอนคนเดียวครับ นอนหลายคนแล้วเดี๋ยวแม่งสร้อยหายนาฬิกาหายแหวนเพชรหายซวยชิบหายตื่นมาก็เหลือแต่หำเนี่ย ดีไม่ดีแม่งตัดหำไปด้วย นะครับไม่ได้แล้วครับเราเป็นคนดังไปไหนมาไหนนี่ต้องระวังเรื่องผู้หญิงนี่ อย่าเที่ยวเสือกไปยุ่งเลย นะผมเนี่ยถือว่าเป็นคนดัง นะครับจะไปยุ่งกับผู้หญิงไปเอาผู้หญิงไปนอนผู้หญิงอะไรไม่ได้นะพาผู้หญิงเข้าโรงแรมไปเดี๋ยวก็ซวยเหมือนสมรักคำสิงห์ นะครับนะนั่นขอนแก่นหรือเปล่าใช่ไหม ขอนแก่นหรืออุดรนะสมรัก นะครับนะมันไม่ได้หรอกนี่พาผู้หญิงเข้าโรงแรมไปชิบหายตรงนี้ชื่อเสียงเกียรติยศป่นปี้เลยใช่ไหมขอนแก่นหรือเปล่าสมรักอ่ะ นะ มันเสียชื่อเสียงไง นะครับนะมันไม่ได้อ่ะ เราเป็นคนดังเนี่ยสาวๆมาก็ถ่ายรูปก็จบไปไม่ใช่พาขึ้นโรงแรมอะไรเงี้ย มานะครับไม่ใช่ นะความเงียนมันไม่เคยปราณีใครแต่พี่เดไม่ใช่เป็นคนเงียน นะครับไม่ใช่คนอย่างนั้นเป็นคนที่แบบคนขี้เมา แต่เมาเสร็จแล้วไม่ทำอะไรผิดกฎหมายนะแดกเสร็จเมาแล้วก็กลับไม่ใช่เมาแล้วก็ขว้างแก้วขว้างขวดให้ของลับอะไรไม่ นะลุงป้อมจะเอาคืนไหมโอ้ 100% ลุงป้อมแม่งเจ้าคิดเจ้าแค้นอ่ะเพราะลุงป้อมแม่งอยากเป็นนายกแต่ไม่ได้เป็นสักที นะครับเพราะนั้นนะ ลุงป้อมแม่งก็เตรียมสั่งลูกน้องสอยอุ้งอิงแน่นอนไม่ต้องห่วงหรอกคนอย่างลุงป้อมเนี่ยแกคำไหนคำนั้นน่ะ พิสิทธิ์หลิวติดตามแชร์แล้วครับขอบใจมากพิสิทธิ์นะครับพิสิทธิ์หลิวเนี่ยเขาก็เป็นนักข่าว นะครับ นะ ครอบงำกับครอบครองต่างกันยังไงแม่ก็เหมือนกันนะครอบงำก็คือชี้นำให้ทำนู่นทำนี่ตามที่ตัวเองต้องการ นะครอบครองก็เข้าไปดูแลจัดการหมด นะเหมือนกันนะความหมายเดียวกันนะครอบงำก็ชี้นำอ่ะทำแบบนี้นะลูกทำแบบนั้นนะลูกอะไรเงี้ยครอบครองก็หมดเลยอ่ะทั้งชี้นำทั้งครอบครองหมดทุกอย่างอ่ะแม่งความหมายคล้ายๆกันหมดอ่ะ นะครับ นะครับเนี่ย นะครับคุณสมโพธนั่งฟังอาจารย์อยู่ในรถ FC นครนายกติดตามครับนั่งรอนายมางานพิธีเปิดค่ายมวยวิชัยราชานนท์ดีนะครับดีครับ นะครับดีแล้วเรามีนายดีแล้วนะครับ เราก็ถ่ายตังนายไปนะครับ ยาดองไหมครับอาจารย์แถวคลองสามวารสชาติดีแดกเข้าไปก็ตายห่าในใกล้ๆบ้านกันผมบ้านผมอยู่ซอย25เลียบคลอง2นะแถวนั้นน่ะอันนั้นท้องที่นิมิตใหม่ นะครับนะในเขตนครบาล3นะครับแดกจนตายนะครับยาดองกระท่อมแดกกันเข้าไป นะ พี่เดมีฝนไหมครับไม่มีครับ ชั้น14ไปถึงไหนแล้วเขาต้องตรวจสอบนะครับว่าทักษิณป่วยเป็นโรคอะไรทั้งหมอทั้งตำรวจมีใครช่วยเหลือราชทัณฑ์ช่วยเหลือทักษิณหรือเปล่านะครับตรวจสอบอยู่ นะครับจะมีคนร้องเรียนอะไรยังไงไหมมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนักร้องแม่งเยอะ นะสมัยนี้ก็ต้องรับจ้างร้องเรียนนักการเมืองยุบพรรคเนี่ยแม่งรวยสังเกตแต่ละคนขับเบนซ์ขับอะไรต่างๆแถวภาคอีสานนี่ก็มีอยู่นะครับวันๆก็ไม่ทำอะไรก็ตัดข่าวแล้วก็ร้องเรียน อาชีพไม่มีวันแม่งร้อง ไปร้องมาก็ต้องระวังเดี๋ยวจะเหมือนกับศรีสุวรรณนะครับ ร้องไปร้องมาเงินติดรั้วก็ถูกดำเนินคดีข้อหาตบทรัพย์ไป นะครับอัจฉริยะเพื่อนผมนี่ก็โดนไปหนึ่งคดีโดนผู้การจ๋อเนี่ยครับฟ้องนะครับไปร้องเรียนเขา ว่า เขาไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดอะไรต่างไปร้องเขาปปช.สั่งไม่ฟ้องผู้การจ๋อก็ฟ้องอัจฉริยะแจ้งความเท็จ นะครับนะครับ ฟ้องแจ้งความเท็จฟ้องหมิ่นประมาท นะครับ ครับ นะ นี่แหละครับก็ นัดฟังในภาคษาตุลาไม่รู้ว่า นะอัจฉริยะเพื่อนผมจะรอดหรือเปล่าอัจฉริยะก็บอกว่าเขาร้องไปตามความเป็นจริงผู้การจ๋อบอกไม่จริงครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับก็ไม่รู้กูจะไปรู้อะไรนะเพราะฉะนั้นเป็นนักร้องก็ดูนะครับดูศรีสุวรรณดูอัจฉริยะ ดูสนธิยาแต่ละคนในคดีกันบานเลยแต่ละคนน่ะ ความเสี่ยงนะที่ไปร้องคนนั้นร้องคนนี้คุณจะไปรู้ได้ไงเขาทำผิดหรือถูกอ่ะ นะส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้ค่อยเกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรอก นะครับไปร้องคนนั้นร้องคนนี้ก็ต้องระวัง นะครับทำให้เขาเสียหายเนี่ยแต่ถ้าร้องไปตามร้องโดยสุจริตก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะ นะครับ สบายสบายนะครับจุกรูจุกรูนะครับ นะหนองคายเมื่อคืนฝนตกน้ำโขงขึ้นมาแล้วจ้าชิบหายแล้วสิ น้ำท่วมนักการเมืองก็รวยเรามีโอกาสได้ใช้งบครับ นะพรรคไทยภักดีสมัยหน้าจะชนะเลือกตั้งไหมไม่รู้ต้องไปถามมันกูไม่ใช่หัวหน้าพรรค พี่เดครับทำไมพวกนี้ชอบร้องไปเรื่อยก็ร้องแล้วรวยไงพอร้องแล้วแม่งก็รวยอ่ะอยู่ดีๆใครแม่งจะไปร้องจะยุบพรรคนั้นพรรคนี้แม่งก็ต้องได้รับตังค์มา นี่ความคิดของพี่เดนะไม่ได้หมายถึงใครนะแต่ถ้าเป็นกูเนี่ยให้กูไปร้องเนี่ยกูก็ต้องเอาตังค์อ่ะ นะจะร้องยุบพรรคยุบอะไรต่างก็ต้อง5 ล้าน10 ล้านอ่ะ เพราะอะไรมันต้องเสี่ยงตีนเสี่ยงคุกอะไรต่างอ่ะ ใครแม่งอยู่ดีๆจะไปร้องอ่ะมีไม่มีหรอก นะครับนะ นะครับ ลิลลี่ถูกโกงจะได้เงินคืนไหม นะครับ ก็แล้วแต่ลิลลี่ว่าเขาจะฟ้องไหม ถ้าฟ้องก็ได้เงินคืนต้อง600,000 กว่าก็นะครับใครโกงลิลลี่ไปแม่งก็ตกนรกอ่ะ นะครับตกนรกเชื่อผมดิจิตใจแม่งเป็นทุกข์ยืมตรงยืมตังโกงเขาเนี่ยมันก็ตกนรกอ่ะ นรกนะครับแน่นอนอ่ะเป็นหนี้แล้วแม่งก็ไม่ใช้เขาจะฟ้องกลับเขาบ้างอะไรบ้างเขาเรียกคนและคนกระจอกอ่ะ นะไม่ได้พูดถึงใครนะพูดถึงทั่วๆไปอ่ะ นะใครแม่งเป็นหนี้แล้วไม่ใช้แล้วจะมาฟ้องเขาอีกอะไรเงี้ย นะ เพิ่งมีข่าว ทักษิณจะบินไปเชียงราย ให้กำลังใจน้ำท่วมนายกตัวจริงลูกสาวมาหลอกๆเหรอไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่องเลย ก็ทักษิณบินไป ก็บริจาคนาฬิกาสักเรือนเพราะทักษิณที่ใส่นาฬิกาปาเต้ฟิลิปเรือน100 กว่าล้านนะ ประมูลเลยนาฬิกา100 กว่าล้านช่วยเชียงรายเชียงใหม่ไป นะ นะครับใจถึงเลยเรารวยโอ้โหรวยขนาดนั้นนะแจกไปเลย คุณทนายคอแห้งแล้วค่ะสักแก้วไหม <laughs> นะครับยังครับเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวก็จะลงแล้วไลฟ์ละเดี๋ยวดูอ่านอะไร ทำไมชวนอายุ80แล้วแต่สภาพร่างกายดีกว่าป้อมเยอะเขารักษาสุขภาพ นะครับ สงสารคุณลิลลี่กับทนายกุ้งอ๋อ นะครับสงสารทนายกุ้งเลย นะครับ เดี๋ยวดูนะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจนะ นะครับ นักแสดงชื่อดังเปิ้ลนาคอนเล่าเรื่องสุดสะเทือนใจลุงติดเตียงจมน้ำที่ชั้น2เสียชีวิตหลังหนีน้ำขึ้นที่สูงงานนี้หลายคนเห็นข้อความแล้วพากันแสดงความอาลัยมากมาย นี่แหละครับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเธอทราบหรือเปล่าครับตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ตายกันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ นะลุงติดเตียงจมน้ำที่ชั้น2เสียชีวิต น่าสะเทือนใจนะครับท่านนายกครับ นะ ไปดูนะครับ นับถอยหลัง5วันพร้อมหรือยังน้ำเหนือกำลังไหลมากรุงเทพกทมเตรียมรับมือ24ชั่วโมงกูว่าแม่งก็ท่วมเหมือนเดิมนะทำหาอะไรก็ไม่ได้หรอกประเทศเราเนี่ย ทำใจนะ นะจนก็จนแล้วน้ำท่วมอีกความเสียหายทำมาหากินก็ไม่ได้ นะครับนี่อะไร สำนักงานเขตบางกอกน้อยโพสต์ นะครับนี่อะไรเนี่ยครับเนี่ย